สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับครูล่าค่ะ
และครูนิ่มค่ะ
วันนี้ครูล่ากับครูนิ่มนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ
วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลอง การค้นคว้า การลองผิดลองถูกค่ะ และในวันนี้คุณครูก็จะมาพาเด็กๆทดลองเกี่ยวกับการทำของเหลวกลายเป็นของแข็ง นั่นก็คือการทำหวานเย็นนั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆการทำหวานเย็นอุปกรณ์ของเราก็มี น้ำหวานนะคะแล้วแต่เด็กๆจะชอบสีอะไรนะคะ นมค่ะ มีเกลือนะคะ มีถุงพลาสติกและยางรัดนะคะมีอุปกรณ์ในการใช้คนแล้วก็มีกะละมัง
และที่สำคัญนั่นก็คือ มีกระติกน้ำนั่นเองค่ะ และก็ม
นี่
ี
น้ำแข็งนะคะตัวช่วยความเย็นค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปทดลองกันนะคะ วิธีทำหวานเย็นนะคะมีขั้นตอนดังนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็จะนำน้ำหวานซึ่งของคุณครูเป็นสีแดงของเด็กๆจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ใจชอบนะคะคุณครูก็จะเทลงไปในภาชนะนะคะ เสร็จแล้ว คุณครูจะใช้นม ผสมลงไปดูซิว่าจะเกิดเป็นสีอะไรนะคะเด็กๆเอาคุณครูนิ่มช่วยคนให้คุณล่าหน่อยค่ะ
หรือทางบ้านถ้าเด็กๆไม่ใช้นม จะใช้แต่น้ำเปล่า น้ำสะอาดก็ได้นะคะเด็กๆ โอ้คุณล่า
โอ้เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะคุณนิ่ม
กลายเป็นสีใหม่เกิดขึ้นค่ะ ไหนเด็กๆ ช่วยคุณครูบอกคุณครูทีสิคะว่าเป็นสีอะไร
สีอะไรคะเด็กๆเห็นไหม
โอ
เกิด้การเปลี่ยนแปลงจากสีแดงกับสีขาวกลายเป็นสีอะไรคะคุณนิ่ม
สีชมพูนั่นเองค่ะ
โอเคนะคะเด็กๆถ้าได้ที่แล้วนะคะเราก็จะนำไปบรรจุในภาชนะที่เราเตรียมไว้คือถุงพลาสติกนะคะเด็กๆเสร็จแล้วเราก็จะตัก
อ่า
น้ำสีชมพูของเราใส่ในถุงนะคะ ช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะ
เด็กๆสามารถทำได้ตามความต้องการของเด็กๆเลยนะคะ ว่าจะใช้หรือต้องการกินกี่อันนะคะเด็กๆ
พอหรือยังคะคุณนิ่ม
พอแล้วค่ะคุณล่า
เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆมัดค่ะมัด มัดให้แน่นเลยนะคะ
โดยยางรัดค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะทำอีก หนึ่งชิ้นนะคะ
อ่าได้แล้วค่ะหนึ่งอัน
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไป ใส่ในถังน้ำแข็งนะคะ มีสองคนเราก็ทำสองชิ้นใช่ไหมคุณนิ่ม
ใช่แล้วค่ะเด็กๆจะทำหลายอันตามใจได้เลยนะคะ
มีหลายคนก็ทำหลายอันได้นะคะ เอาคุณราชรัตน์เอาเสร็จแล้วให้คุณนิ่ม เอากระติกที่เราเตรียมไว้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะขึ้นมาค่ะ
ในนี้มีน้ำแข็งนะคะเด็กๆอ่า
เสร็จแล้วให้คุณนิ่มเดี๋ยวนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ เราจะใส่ใส่เกลือนะคะเพื่อ ให้น้ำแข็งเกาะแน่นเราจะ นำหวานเย็นของเรา ใส่ลงไปในกระติกแล้วก็ เอาเกลือค่ะเด็กๆเอาเกลือเข้าโรย โรยเกลือค่ะโรยเกลือ
เอ๊ะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะครูล่า
เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเกลือมันเค็มนะคะ
แล้วต้องทำยังไงคะครูล่า
เกลือเค็มเสร็จแล้วให้ปิดฝาค่ะคุณนิ่ม
อ่ะปิดฝาค่ะเด็กๆ
พอปิดฝาเสร็จแล้วเราก็จะหมุนค่ะหมุนกระติกหมุนแรงๆก็ได้เลยนะคะหมุนเพื่อทำปฏิกิริยาน้ำแข็งกับเกลือแล้วก็น้ำหวานของเราเฮ้ ต้องหมุนนานๆค่ะเด็กๆแล้วถึงจะเป็นมันจะเกิดเป็นหวานเย็นเดี๋ยวคุณครูขออนุญาต เด็กๆคะเรามาดูผลการทดลองของเราหลังจากที่หมุนไปแล้วครูล่าหมุนประมาณสิบห้านาทีถึงหรือยี่สิบนาทีนะคะคุณนิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ผลการทดลองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวครูล่าจะให้คุณนิ่มเปิดออกมาดูกันค่ะ
แท น
เป็นไงคะคุณนิ่ม
นี่ค่ะครูล่า
โอ้ ได้หวานเย็นนะคะเด็กๆแข็งนะคะซึ่งตอนแรก ก่อนที่เราจะหมุนจะเป็นน้ำนะคะเป็นของเหลวแต่พอเราหมุนไปประมาณยี่สิบถึง ยี่สิบนาทีเนาะคุณนิ่มเนาะ
ค่ะ
อ่ะก็จะได้หวานเย็นนะคะ และที่สำคัญที่สุดเด็กๆอย่าลืมนะคะน้ำแข็งของเราต้องเป็นน้ำแข็งที่ละเอียดใช้น้ำแข็งโม่หรือทุบให้ละเอียดก็ได้นะคะแล้วที่ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเกลือค่ะเกลือเกลือเม็ดนะคะเด็กๆอย่าลืมใส่ด้วย เกลือจะเป็นส่วนสำคัญในการกระชับน้ำแข็งหรือความเย็นกับหวานเย็นของเราทำให้แข็งตัวโอ้อันนี้แข็งมากเลยนะคุณนิ่ม
ค่ะแต่ครูล่าคะมันจะไม่แข็งเป๊กเหมือนที่เราแช่ตู้เย็นนะคะเด็กๆแต่ก็สามารถทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งดังนั้นผลการทดลองของเราประสบผลสำเร็จค่ะครูล่า
งั้นเดี๋ยวครูล่ากับคุณนิ่มจะขอตัวไปชิมหวานเย็นอร่อยอร่อยกันนะคะกัน คลิปต่อไป เดี๋ยวจะดูว่าเป็นคลิปอะไรต่อนะคะเด็กๆคุณล่ากับคุณนิ่มแบ่งกันคนละอันเนาะ
ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปทานหวานเย็นก่อนนะคะเด็กๆ
อ้าวเดี๋ยว
บ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆในคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทดลองเกี่ยวกับการเดินทางของสีนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองนะคะเด็กๆมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แก้วพลาสติกใสนะคะ สอง น้ำเปล่าค่ะ สาม สีค่ะเด็กๆแต่นี่จะใช้ ที่ใช้นี่คือเป็นสีผสมอาหารนะคะ และ คือกระดาษทิชชู่ค่ะ ห้า กรรไกร หก ไม้คนสีค่ะ
ต่อไปนะคะคุณนิ่ม จะมาทำการทดลองให้เด็กๆได้ดูและสังเกตดูนะคะว่าขั้นตอนมีการอย่างไรบ้าง
ค่ะ อันดับแรกนะคะเด็กๆนำแก้วพลาสติกใสนะคะมาเรียง แก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ แก้วที่ห้า แก้วที่หก และแก้วที่เจ็ด เราจะใช้แก้วทั้งหมดอยู่เจ็ดใบนะคะเด็กๆหลังจากนั้นเราจะเทน้ำเปล่าค่ะลงไปในแก้วนะคะ เราจะเทน้ำเปล่าลงไป ประมาณตรงขอบข้างบนนี้นะคะเด็กๆไม่ต้องเต็มนะคะ โดยเราจะเทแก้วที่หนึ่งก่อนค่ะเด็กๆอ่าแก้วที่หนึ่งเทน้ำลงไปค่ะ
เด็กๆดูนะคะ
อ่าหลังจากนั้นเราจะข้ามไปเทที่แก้วที่สามค่ะเด็กๆ
ใบที่สามนะคะ
แล้วก็ข้ามไปค่ะ
ใบที่ ห้านะคะ
ห้าค่ะใบที่ห้า
และสุดท้ายค่ะคุณนิ่ม
และ ใบที่เจ็ดค่ะครูล่า อ่ะเดี๋ยวเอาเพิ่มอีกนิดนะคะ อ่าให้ถึงขอบด้านบนนะคะเด็กๆ อ่าพอแล้วค่ะ
ต่อไปทำอย่างไรต่อไปคะคุณนิ่ม
หลังจากนั้นนะคะเราจะนำสีผสมอาหารที่เราเตรียมไว้มีทั้งหมดอยู่สามสีค่ะ
มีกี่สีคะ สีอะไรบ้างคะคุณนิ่ม
สาม หนึ่งสีแดง สีฟ้า และสีเหลืองค่ะโดยแก้วใบที่หนึ่งนะคะเราจะใช้
ใส่สี
สีแดงค่ะคุณล่า
อ๋อสีแดงสีแดง
อ่าใช้กรรไกรนะคะตัดอ่าเดี๋ยวขอคุณล่า ช่วยคนให้
เดี๋ยวคุณล่าช่วยคุณนิ่มนะคะ
เทลงไปในแก้วที่มีน้ำใบที่หนึ่งนะคะเด็กๆ
ใส่เยอะไหมคะคุณนิ่ม
ใส่พอเห็นสีค่ะครูล่า อ่าพอแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณรับคนนะคะ
โอ้สีแดง
สีแดงสดใสเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปคุณนิ่มจะใช้สีอะไรนะคะ
สีฟ้าค่ะครูล่า ในแก้วที่มีน้ำใบที่สามนะคะเด็กๆ
ใบที่สามนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าเป็นสีอะไร
โอ้ คนเลยค่ะ
สีอะไรคะ
หลังจากนั้นเราก็คนให้สีกับ้น้ำมันเข้ากันนะคะ
อุ ย
เด็ก
สีสวยจังค่ะ
ๆ และก็ สีเหลือง เราจะเทลงไปในแก้วที่ห้าค่ะ
ใส่ใบที่
โอ้ แล้วก็คนค่ะครูล่า
โหสีเหลือง นี่คือสีเหลืองนะคะเด็กๆเอาเข้มกว่า
อีกอีกหน่อยไหมคะครูล่า อ่า เอ๊ะ แล้วใบสุดท้ายเราครูล่าสีอะไรดีคะ
เอ๊ะใบสุดท้ายคุณล่าว่าสีแดงดีกว่าค่ะคุณนิ่ม
อ่า ได้เลยค่ะ สีแดงอีก อีกแก้วหนึ่ง
เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าเดี๋ยวคุณนิ่มจะทำอย่างไรต่อไป
อ่า แล้วก็คนเข้ากันค่ะ
โอ้เหมือนน้ำหวานน่าทานมากเลยทานได้ไหมคะคุณนิ่ม
นี้ทานไม่ได้นะคะเด็กๆ เพราะเป็นสีผสมอาหารเราใช้ในการทดลองเราไม่ได้ไปใช้กับอาหารที่เรากินค่ะ อ่า เรามาดูกันนะคะ น้ำจะมีทั้งหมดอยู่สามสีค่ะเด็กๆ คือสีแดง สีฟ้า หรือน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ เป็นแม่สีนะคะเด็กๆ แม่สีนี้จะไม่สามารถที่ผสมออกมาเป็นสีใหม่ได้ แต่ว่าสีแม่สีสามารถผสมกับสีอื่นออกมาเป็นสีใหม่ได้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ โดยการคุณครูจะนำกระดาษทิชชู่ค่ะ ประมาณสองแผ่น
ยาวไหมคะคุณนิ่ม
สองแผ่นค่ะคุณล่า ดึงออกมานะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆพับค่ะ พับในแนวนอน
คุณล่าช่วยคุณนิ่มนะคะ
อ่า ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณล่า หลังจากนั้นให้เด็กๆนำกระแผ่นกระดาษทิชชู่นะคะ วางลงไปในแก้วที่หนึ่งและแก้วที่สองที่ไม่มีน้ำค่ะ เราจะจุ่มลงไปแบบนี้นะคะเด็กๆอ่าจุ่มลงไป
เด็กดูนะคะ
และ แก้วที่ไม่มีน้ำแก้วที่สองกับแก้วใบที่สามที่มีสีฟ้าค่ะ สีน้ำเงินนะคะ หลังจากนั้น ใบที่สามกับใบที่สี่ค่ะ และใบที่สี่กับใบที่ห้า ที่มีสีเหลืองนะคะเด็กๆ เด็กระหว่างนี้เด็กๆให้สังเกตดูนะคะ การเดินทางของสีระหว่างแก้วที่มีน้ำไปหายังแก้วที่มีไม่มีน้ำได้อย่างไร อ่า และแก้วที่สาม เอ่อ ขอโทษค่ะ แก้วที่ห้านะคะ สีเหลืองกับใบแก้วที่หกค่ะ และคู่สุดท้าย
สีอะไรคะคุณนิ่ม
และใบที่หก และก็ใบที่เจ็ด กระดาษทิชชู่นะคะ
เด็กๆ
เด็กๆสามารถนำพา สีต่างๆมาผสมกันค่ะ จะเกิดสีใหม่แต่เป็นสีอะไรนั้น ให้เด็กๆลองสังเกตดูพร้อมกันเลยค่ะครูล่า
เด็กๆดูนะคะสีเหลืองกำลังจะเดินทางไปหาสีฟ้าค่ะหรือสีน้ำเงินนะคะ
เอาละ เดี๋ยวจะผสมสีกันแล้วค่ะครูล่า เด็กๆอย่าละสายตานะคะ ลองดูนะคะ นี่คู่นี้ค่ะ เหลืองน้ำเงินจะได้สีอะไร แดงน้ำเงินจะได้สีอะไร และ เหลืองแดงจะได้สีอะไรค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ หลังจากการทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆลองมาดูกันค่ะ การเดินทางระหว่างสีสองสีมาเจอกัน จะได้สีอะไรกันบ้าง เด็กๆมาดูนะคะ สีแดงเดินทางมาพบปะกับสีน้ำเงิน
เป็นสีอะไรคะคุณนิ่ม
ได้สีใหม่ ได้สีใหม่ค่ะครูล่า นั่นก็คือ
สีอะไรคะ
สีม่วงนั่นเองค่ะครูล่า
เก่งมากเลยเป็นสีม่วงต่อไปละคะคุณนิ่ม
อ่าต่อไปนะคะ
ได้สีไม้อะไรอีกคะ
สีน้ำเงินเดินทางมาพบกับสีเหลือง ได้สีใหม่นั่นก็คือ
สีอะไรเด็กๆคะดูสิคะสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะครูล่า
โอ้ยสีเขียวสดใสมากเลย
สวยมากเลยค่ะ และการเดินทางระหว่างสีเหลืองมาพบกับสีแดง จะได้สีใหม่นั่นก็คือ
จะเป็นสี สีติ้งตองติ้งตอก
สีส้มนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า หลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะ ไปทดลองที่บ้าน ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือและแนะนำ ให้ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ
เด็กๆเลือกเอานะคะว่าจะเอาทำหวานเย็นหรือการเดินทางของสีเสร็จแล้วให้เด็กๆทำการทดลองถ่ายภาพส่งมานะคะสำหรับอาทิตย์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะครูล่ากับครูนิ่มต้องขอลาเด็กๆไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ